สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้รายวิชาวิทยาการคำนวณหรือคอมพิวเตอร์นะครับ พบกับครูเจษฎาเสนหอมหรือว่าครูบิวนะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนในการพิจารณาปัญหาเกมซูโดกุนะครับ ครูจะพานักเรียนเล่นเกมวันนี้เกมอะไร นั่นคือเกมซูโดกุเป็นยังไงเคย ใช้เคยทำเคยทดลองหรือยังนะครับทำไมครูถึงเอาเกมมาสอนนะครับอ่ะมาดูกันเลยครับ การพิจารณาปัญหาเกมซูโดกุเป็นเกมปริศนาที่มีลักษณะเป็นตารางตัวเลข ซึ่งผู้เล่นจะต้องเติมตัวเลขที่ขาดหายไปลงในช่องว่างของตาราง โดยไม่ซ้ำกันทั้งแนวตั้ง แนวนอน และตารางย่อย ดังนั้นผู้เล่น จะต้องใช้การพิจารณาปัญหาโดยใช้เหตุผลเชิงตรรกะเพื่อไขปริศนาจากข้อมูลตัวเลขที่ให้มาครับ อ่ามาดูหน้าตากันนะครับว่าเกมซูโดกุเป็นยังไง สำหรับเกมซูโดกุนะครับที่กล่าวข้างต้นนะครับ แถวแนวตั้งนะครับแนวตั้งแล้วก็แนวนอนตัวเลขห้ามซ้ำกันแล้วก็นักเรียนเห็นตารางย่อยไหมครับถ้าตารางย่อยนะครับจะอยู่ในกลุ่มของ เส้นที่บางกว่านะครับนั่นเขาเรียกว่าตารางย่อยนะครับ อ่าแถวที่หนึ่งแถวที่สองแถวที่สามแถวที่สี่ในลักษณะแบบนี้การแก้ปัญหานะครับนักเรียนนักเรียนต้องแก้ปัญหาที่ ใกล้ตัวซะก่อนนะครับค่อยไปแก้ปัญหาระยะไกลนะครับ นักเรียนจะสังเกตว่าระยะใกล้ของเรานะครับก็คือหลักที่หนึ่งแถวนี้นะครับหลักที่หนึ่งนะครับจะใกล้เราที่สุด แล้วนักเรียนต้องมองหาตัวเลขปริศนาให้เจอนะครับ ตัวเลขนักเรียนสังเกตให้ดีว่าหนึ่ง ตัวเลขเหลือน้อยนะครับเหลือแค่ตัวเดียวขาดตัวอะไรนะอย่างนี้นะครับ ให้เหลือแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับง่ายๆเลยอ่าครูยกตัวอย่างในแถวที่สองทำไมครูถึงยกตัวอย่างแถวที่สองครับก็เพราะว่าเป็นไงครับ แถวพวกนี้ครับมันจะเต็มแล้วมีหนึ่งมีสี่มีสามมันขาดอะไรไปหนึ่งตัวแค่นั้นเองครับนักเรียน อ่าขาดอะไรไปหนึ่งตัวห้ามซ้ำกันนะครับแล้วก็ แถวแนวตั้งก็ห้ามซ้ำกันด้วย นั่นก็คือขาดหมายเลขสองนะครับง่ายๆเลยต่อไปนักเรียนสังเกตเลยครับว่านักเรียนจะเอาแถวไหนต่อ แถวนี้ก็เหลืออีกสองตัว แถวนี้ก็เหลืออีกสามตัว แถวนี้เหลืออีกหนึ่งตัว แต่ว่าการแก้ปัญหาครูบอกเสมอว่าต้องแก้ในสิ่งที่อยู่ใกล้ๆซะก่อนนะครับ นั่นก็คือหลักที่หนึ่งอ่านักเรียนมาสังเกตหลักที่หนึ่งครับ มันขาดตัวอะไรไปครับทีนี้แนวตั้งเลยนะครับ มีหนึ่งมีสองมีสี่แล้ว นั่นก็หมายความว่ามันขาดตัวเลขสามนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขมันจะไม่ซ้ำกันทั้งแนวตั้งและก็แนวนอนนะครับ ต่อไปครับ มาดูแถวที่สี่ที่เราหาเจอครั้งแรกแล้วว่า เหลือแค่อีกตัวเดียวเองนะครับ ก็จะครบนะครับ นั่นก็คือตัวอะไรครับ หมายเลขสองอ่าแนวนอนนะครับ อันนี้แนวนอนนะครับ เหลือแค่หมายเลขสอง ต่อไปใกล้เราอีกครับ ใกล้เราอีกคือหมายเลขอะไรครับ ที่เหลืออีกหนึ่งตัวอ่าไปดูครับอ่านั่นคือหลักที่สองนะครับ มีตัวอะไรบ้าง มีหนึ่งมีสองมีสามแล้วขาดอะไรไป ขาดหมายเลขสี่นั่นเอง ถูกต้องไหม ซ้ำกับแถวอื่นไหม ทั้งแนวตั้งแนวนอนไหม ทั้งตารางย่อยไหมนะครับ ต่อไปมาดูหมายเลขอื่น อ่า มาแนวตั้งอีกแล้ว ใกล้ตัวแล้วนะครับ มาหลักที่สามแล้ว มีหมายเลขหนึ่งหมายเลขสามหมายเลขสี่เป็นหมายเลขสองตรวจสอบซิซ้ำกับแถวอื่นไหม ซ้ำแนวนอนไหม ซ้ำแนวตั้งไหม แปลว่าไม่ซ้ำถือว่าใช้ได้นะครับ ต่อไปนะครับ อ่านักเรียนมาดูตารางย่อยบ้าง ครูเปรียบเทียบทั้งแนวตั้งและแนวนอนแล้ว คราวนี้มาดูตารางย่อยครับทีนี้ ตารางย่อยของนักเรียนจะเป็นยังไงครับ ถ้าเราดูแค่นี้ ตารางย่อยของนักเรียนขาดอะไร มีเลขหนึ่งเลขสองเลขสามแล้ว ถ้าตารางย่อยของเราขาดอะไรครับ ขาดหมายเลขสี่และตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายเราสามารถหาทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนได้สบายเลยครับ ว่าขาดเลขอะไรนะครับ นั่นก็คือหมายเลขสองนั่นเองอ่าง่ายใช่ไหมล่ะครับอ่าครูมีเกมง่ายๆให้นักเรียนทำแค่นั้นนะครับ เมื่อนักเรียนเข้าใจแล้ว คุณครูก็มีกิจกรรมให้ทำนะครับ กิจกรรมการแก้ปัญหาเกมซูโดกุนะครับ จะอยู่หน้าที่ สิบสี่ แล้วก็หน้าที่ สิบห้า นั่นเองนะครับ ไม่เกิน สี่ หลัก ไม่เกิน สี่ ตัวเลขนะครับ มีเลข หนึ่ง เลข สอง เลข สาม แล้วก็เลข สี่ เท่านั้นนะครับ ห้ามเอาเลขอื่นมาเขียนลงในตารางซูโดกุนะครับ เพราะว่าครูกำหนดให้มีแค่ สี่ หลักเท่านั้นนะครับ โอเค วันนี้กิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์วิชาวิทยาการคำนวณของครูบิวนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในวันเปิดเทอม อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับ